สำหรับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Wall Street สองพันยี่สิบสาม Year to Date Performance กันก่อนแล้วกันนะครับ ท่ามกลางวิกฤตในเรื่องของ Banking ต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Year to Date เพื่อนๆ หรือว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย ดาวโจนส์พุ่งขึ้นมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี พัมขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ขึ้นมา สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Russell สองพัน ติดลบนิดนึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ามีอาการแปลกๆอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะ ท่ามกลางวิกฤต ท่ามกลางความงงงงวยๆ ท่ามกลางความกลัวของใครหลายๆคน แต่ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นจะค่อนข้างแปลกๆ แล้วก็ไม่ลงซะทีเดียว ในณขณะนี้เรียกได้ว่าทำให้หลายๆคน หยุดคิดไม่ได้เพื่อนๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ทำไมเรากลัวมากๆ แต่หุ้นมันขึ้นจังเลยนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามั่นใจมากๆ ลงยับเลย แต่พอเรากลัวเนี่ยหุ้นมันขึ้นซะอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูว่า ยู เอส Economy จะเป็นเหมือนอย่างในรูปนี้หรือไม่ หรือว่าคุณเจริญนะครับ หรือว่าลุงเจอโรมพาวเวลนะฮะ จะนำพาเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐลงมาในเลนที่เป็น soft landing ได้หรือไม่เพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยท่ามกลางเศรษฐกิจที่ปั่นป่วนแล้วก็ท่ามกลางในเรื่องของวิกฤตธนาคารต่างๆเนี่ยเราจะสังเกตว่า แท่งเขียวขจีของดาวโจนส์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งดาวโจนส์เนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะพัมขึ้นมากว่า ห้าร้อยสี่สิบหก จุด ถือว่าแปลกๆดีนะครับเพื่อนๆนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวไม่ดีข่าวร้ายอะไรแต่อย่างใดเนี่ยยังไงแล้วอย่าไปคิดว่ามันจะแย่ไปซะทีเดียว เพราะว่าเวลาที่เราขายมันก็จะมีคนที่ซื้ออยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่เสมอเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าบางทีเราทำตามคนส่วนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่เทขายคนส่วนใหญ่กลัวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจที่จะไม่ได้คิดถูกก็เป็นไปได้เพื่อนๆอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงนะเพราะว่าความจริงมันเป็นสิ่งที่เรารู้แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เพื่อนๆไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรารู้จะเป็นความจริงไปซะหมดหรือว่าความจริงเป็นสิ่งที่เรารู้ ก็คือจะจบแค่นั้นคือมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ด้วยนะครับสำหรับความจริงนะอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เราทำให้อ่ะมันทำให้เราพลาดอะไรกันไปหรือไม่ในอนาคตนะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันแล้วก็พิจารณาศึกษาเอาไว้ให้ดีนะครับแต่ก็ถือว่าช่วงนี้มีอาการแปลกๆหุ้นค่อนข้างขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของตลาดหุ้นดาวโจนส์ในณขณะนี้นะครับถ้าเราดูเนาะก็มีแท่งเขียวนี่คือแท่งวันนะแท่งเขียวพัมขึ้นมานะครับก็ตอนนี้ chart week แล้วก็ chart day ยังเขียวขจีอยู่ในตอนนี้ท่ามกลางความตกใจของนักลงทุนต่างๆเกี่ยวกับแบงก์ต่างๆในณขณะนี้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชาร์ตนี้กันบ้างนะครับก็ถือว่าตอนนี้เฟด broke หรือว่าเฟดทำอะไรพังสักอย่างหนึ่งสมใจอยากแล้วเพื่อนๆในณขณะนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่า Fed Fund Rate เนี่ยก่อนหน้านี้นะเวลาที่ทางเฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยอันนี้คือเส้นสีน้ำเงินเข้มตรงนี้เวลาที่เขาขึ้นเนี่ย ขึ้นจนถึงไหนครับเพื่อนๆขึ้นจนถึงมีอะไรก็แล้วแต่พังเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Tech Bubble หรือว่า .com Bubble ตอนปี สองพันยี่สิบ ตูมลงยับมีตอน Tequila Crisis ตอนปี เก้าสิบสี่ ตูมลงยับตอนปี สองพันแปด หรือว่า สองพันเจ็ด Subprime ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยจนตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์แล้วก็ร่วงลงมาครั้งนี้ตูมนะครับ Regional Bank หรือว่าแบงก์ในส่วนภูมิภาค หรือว่าแบงก์เล็กๆน้อยๆ กำลังล่มกันไปอยู่ในณขณะนี้เป็นไปได้ไหมว่าเฟดจะบรรลุเป้าหมายอะไรแล้วหรือไม่นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดูก่อนอันนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ทางเฟดเนี่ยเขาจะค้างดอกเบี้ยเอาไว้ คือจะไม่ใช่ลดลงไปซะทีเดียวนะเพื่อนๆ คือดอกเบี้ยตรงนี้ก็อยู่ในจุดที่แบบ peak มากๆแล้วนะ ผมคิดว่าแบบแบบนั้นนะ แล้วก็นักวิเคราะห์หลายๆคนก็มองแบบนั้นแบบนั้นว่าทางเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปจน peak มากๆแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าครั้งต่อไปเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ในเดือน June หรือว่าในเดือน หก ที่กำลังจะถึงนี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่ขึ้นหรือว่าคงดอกเบี้ยเอาไว้เนี่ยก็โอเค น่าจะเป็นตามที่หลายๆคนคาดหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยน่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วหรือไม่นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าเขาอาจที่จะคงค้างดอกเบี้ยเอาไว้ ในปีปีนี้นะครับ ซึ่งคุณเจโรมก็บอกว่าปีนี้จะไม่ทำการ cut rate เพื่อนๆหรือว่าจะไม่ทำการ ลดดอกเบี้ยในปีนี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะพูดถูกหรือว่า พูดจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเฟดก็ไม่ใช่ว่าเขาจะพูดปุ๊บแล้วเขาจะทำแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเขาเคยได้ออกมาบอกว่าจะขึ้นจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยจนถึงตอนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นแล้วถูกต้องไหมฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วในโลกของการลงทุน แล้วก็ในโลกของเศรษฐกิจนะครับเพื่อนๆยังไงอย่าไปไว้ใจแล้วก็อย่าไปมั่นใจอะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะอาจที่จะคงค้างดอกเบี้ยแบบ ที่ที่เราเห็นในชาร์ตนี้ก็ได้นะคงค้างไปสัก สองสาม เดือนแล้วจากนั้นก็เริ่มที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยก็เป็นไปได้เพื่อนๆหรือจะไม่ลดเลยก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะยังไงเรามันระวังหาจุดเข้าจุดออกหาแนวทางเป็นของตัวเองเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโลกการลงทุนไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะครับผมอย่าไปมั่นใจอะไรกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชาร์ตสอง week กันบ้างเพื่อนๆขอไปชาร์ตที่ใหญ่ๆนิดนึงนะชาร์ตสอง week เลยนะครับก็ถือว่าในขณะนี้ราคาบิตคอยน์สอง week นะกำลังที่จะปิดแท่งในวันจันทร์นั่นเองนะครับวันนี้วันอาทิตย์เนาะก็น่าจะใกล้วันจันทร์แล้วนะฮะก็ถือว่าถ้ามันปิดแท่งขึ้นมาหรือว่ามันใกล้แล้วแหละต้องรอดูว่าอีกสองอาทิตย์มันจะปิดอยู่เหนือตัว super trend หรือว่าราวๆสัก สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ปิดได้หรือไม่เพื่อนๆซึ่งถ้าปิดได้เนี่ยก็หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนั่นเองซึ่งถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว indicator super trend สำหรับตัวชาร์ต Bitcoin สองเดือนเขียวเมื่อไหร่นะถ้าเราดูเขียวเมื่อไหร่ มักที่จะคึกคักเขียวเมื่อไหร่มักที่จะคึกคักหลังจากนั้นนะเขียวเมื่อไหร่มักที่จะคึกคักนะครับอ่าก็ต้องรอดูว่าเขียวรอบนี้เป็นไปได้หรือไม่เพื่อนๆซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใกล้นะแต่ยังนะแต่ยังนะครับแต่แค่ใกล้เฉยๆนะก็ต้องรอดูว่าจะเขียวหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะนี่คงจะตอบยากนะคงจะพูดยากนะครับก็ขอให้ รอดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะไม่รู้จะเป็นยังไงเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับตัว Super Trend สำหรับตัวชาร์ตสอง week ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้แต่ก็ถือว่าถ้ามันกลับขึ้นมาได้ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็น time frame ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ time frame ย่อยสักนิดหนึ่งเพื่อนๆในเรื่องของตัว time frame day นะฮะก็ถือว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เบรกแนวต้านกดขึ้นมาแล้วในณขณะนี้นะครับเห็นป่ะแนวต้านกดเนาะสำหรับตัวชาร์ต day นะฮะแต่ก็โอเคเริ่มย่อกลับไปเนาะสำหรับราคา Bitcoin นะครับเลยดูตอนแรกนึกว่าจะเบรกแล้วเพื่อนๆตูมนึกว่าจะเบรกนึกว่าจะไปแล้วนะครับปิดอยู่เหนือได้ด้วยนะ โดนตบกลับลงมาดุ้งเลยนะครับเพื่อนๆในช่วง เสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักสำหรับตลาด หรือว่าสำหรับ Bitcoin นั่นแหละนะครับซึ่งมันมักที่จะพัมในช่วง วันธรรมดาเนาะหรือว่าวันทำการนั่นเองนะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ Bitcoin ไม่ค่อยจะไปไหน หรือว่าจะหนักไปยังทางออกข้าง บางทีอาจจะมีลงบ้างนะครับนะอย่างไรเรามาระวังในช่วงวันหยุดกันด้วยนะครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของทางคุณ แพรนซีนะครับนะคุณ The Real Pansy อันนี้นะก็ถือว่าเป็นเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของตัว Net Unrealized Profit and Loss สำหรับ Bitcoin นะครับก็ถือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่ถือ Bitcoin on chain เนี่ยจะสังเกตว่าโอเคก่อนหน้านี้หรือว่าช่วง bear run เป็นปีๆในตอนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ราคา Bitcoin ร่วงลงมาเรื่อยๆเนี่ยพอคนที่ถือ Bitcoin เรียกได้ว่ามีอาการสภาพอยู่ใต้น้ำหรือว่าขาดทุนนั่นแหละนะครับมาแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มที่จะหลุดจากการขาดทุนกลายไปเป็นเริ่มมีกำไรเนี่ยหรือว่า flip จากแดงตรงนี้กลายเป็นเขียวได้เมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ come back กลับมานั่นแหละ หรือว่าเริ่มศักราชหรือว่าเริ่ม cycle ใหม่ของ Bitcoin ได้หรือไม่นะครับ หรือว่าตัว Net Unrealized Profit and Loss นี้จะ play out ออกมาเหมือนอย่างช่วงตอนปี สองพันสิบห้า พอมีคนติดลบถูกต้องไหมหรือว่าคนที่ถือ Bitcoin on chain เนี่ยเริ่มติดลบไม่ไหวแล้ว โอ้โห กินระยะเวลาปาเข้าไป สองร้อยหกสิบห้า วัน หลังจากนั้นเป็นไงฮะ พอเริ่มเขียวปุ๊บ come back เลยเพื่อนๆหรือว่าเกิด bull run ตอนปี สองพันสิบเก้า ก็เหมือนกัน คนที่ถือ Bitcoin on chain โอ้โห ยับเลยนะครับเพื่อนๆนะ ติดลบสีแดงเลยนะหรือว่าเป็นแบบ unrealized loss หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าขาดทุนแบบขาดทุน ขาดทุนยังที่ยังไม่ได้ขาดทุนจริง ขาดทุนแค่ทางบัญชี แต่ยังไม่ได้ขาดทุนจริง เพราะว่ายังไม่ขาย <laughs> นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าไม่ขายไม่ขาดทุนเนาะแต่เมื่อไรก็ตามที่พอเริ่มที่จะกลับมาจากโซนแดงกลายเป็นเขียวได้เมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ come back กลับไปซึ่งครั้งนี้ ก็หลุดออกมาจากโซนแดง ตอนนี้กลายไปเป็นโซนเขียวแล้วในณขณะนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของตัว miner profit ในณขณะนี้นะครับจะสังเกตว่าคนที่ขุดเหมือง Bitcoin ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีกำไรหลังจากที่ขาดทุนกันมาปาเข้าไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันใน cycle ที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอดูว่า ครั้งนี้หลุดแล้วเพื่อนๆหรือว่าครั้งนี้คนขุดเหมืองเริ่มที่จะมีกำไรแล้วจะเป็นขาขึ้นได้หรือยังอันนี้ก็คงพูดยากนะเพื่อนๆก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับทีนี้เราไปดูในเรื่องอีกสาเหตุที่น่าลุ้นเหมือนกันเนาะในในในตัว Bitcoin นะครับก็ถือว่าตัว บี อาร์ ซี ยี่สิบ Token Standard ที่หลายๆคนเริ่มที่จะพูดถึงกันในขณะนี้ถ้าเราดูนะโอเคตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ หรือว่าเหรียญที่อยู่บน Ethereum เนี่ยโอ้โหเยอะนะเพื่อนๆคือ Market Cap เป็นแบบเป็นเป็นแสนล้านนะเนาะแต่ถ้าเราดูในเรื่องของ Market Cap ที่อยู่ใน Bitcoin เพื่อนๆมีเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองหรือว่ามันเล็กมากๆถ้าเทียบกับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับก็ถือว่า Ethereum เขามีเหรียญก่อนหน้านั้นนั่นแหละนะฮะแต่ Bitcoin ตอนนี้ก็มีคนทำในเรื่องของตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ ต้องรอดูว่า อี อาร์ ซี ยี่สิบ นี้จะคึกคักกันได้หรือไม่นะครับทีนี้หลายคนอาจที่จะยังไม่รู้จักในเรื่องของตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง โทเค็นนะครับที่อยู่บน Bitcoin นั่นแหละนะครับซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครติดตาม Crypto Dog โดยเสมอมาก็น่าจะพอรู้ข่าวอยู่แล้วนะว่ามันมีการพัมขึ้นมา ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า บี อาร์ ซี ยี่สิบ กำลังที่จะเป็นอีกหนึ่งเทรนด์หรือว่ากำลังที่จะเป็นอีกหนึ่ง กลุ่มที่หลายคนจะจับจ้องกันหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะเหรียญมีมต่างๆที่ดูเหมือนว่าจะเข้ามาอยู่บน Bitcoin ในณขณะนี้นะครับทีนี้ บี อาร์ ซี ยี่สิบ คืออะไรนะครับ บี อาร์ ซี ยี่สิบ ก็คือเป็น token standard ที่กำลังทดลองอยู่ในณขณะนี้หรือว่าเพิ่งเริ่มนั่นแหละนะครับซึ่งก็อารมณ์คล้ายๆกับทาง อี อาร์ ซี ยี่สิบ ที่ที่มีเหรียญก่อนหน้านี้หรือว่ายุค ไอ ซี โอ ในตอนปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้ในยุคยุคนั้นนะครับผมซึ่งเป้าหมายของทาง บี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ยก็คือสามารถที่จะให้ออกเหรียญบน network อย่าง Bitcoin ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่โอเคชาว Bitcoin ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนั่นแหละเนาะในเรื่องของตัว Taproot ที่ได้อัปเกรดไปตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้นะครับนะก็ถือว่าปลดหรือว่ามีในเรื่องของความสามารถต่างๆที่จะทำให้ Bitcoin มันมีความซับซ้อนหรือว่ามันดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งดูเหมือนว่าคนชักเริ่มที่จะเอาไปใช้งานอย่างแพร่หลายเพิ่มมากขึ้นก่อนหน้านี้มีในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนาะตอนนี้มีในเรื่องของเหรียญต่างๆที่อยู่บน Bitcoin ในณขณะนี้นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูก็ถือว่ามีเหรียญปาเข้าไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง โทเค็นเพื่อนๆโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะฮะนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็น meme coin นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่า meme coin ตอนนี้กระแสค่อนข้างดังนะครับเพื่อนๆตอนนี้ Market Cap อย่างที่บอกนะของตัว บี อาร์ ซี ยี่สิบ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถามว่าเยอะไหม ก็อย่างที่เห็นในรูปนี้คือมันน้อยแบบแทบจะเป็นฝุ่นเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยุคที่บูมหรือไม่สำหรับในเรื่องของตัว เหรียญมีม บน Bitcoin นะครับอันนี้ผมก็คงจะจะตอบไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่เนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของตัวความพัมของ Ethereum ในยุค cycle ต่างๆนะคือตอนในยุคตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด คือเป็นยุค ไอ ซี โอ ถูกต้องไหมมี White Paper ต่างๆมีความกาวต่างๆขึ้นมาเป็น Startup Startup ต่างๆขึ้นมาในยุคนั้นสำหรับ Ethereum นะราคาก็พัมขึ้นมายุค DeFi ตอนปี สองพันยี่สิบ ก็พัมขึ้นมายุคมีมกำลังจะพัมหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัวเปเป้ก็คึกคักเพื่อนๆถ้าเราดูในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาพุ่งขึ้นไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าคนที่ได้เกณฑ์เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเทขายใส่เราเมื่อไหร่นะครับนะแล้วก็หลายๆคนก็ผิดหวังอยู่เล็กน้อยนะเหมือนที่ผมได้เตือนๆไปอยู่เหมือนกันว่า list ใน Binance บางทีอาจจะโดนเทกันก็เป็นไปได้เพราะว่า มันเหมือนแบบ story มันดีมากๆแล้วเพื่อนๆ แล้วมันจะมี story อะไรดีหลังจากนี้อีกล่ะคือเหมือนแบบ Binance มันเป็น exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะหลายคนก็มองว่าเฮ้ยถ้าเป็น list อยู่ใน exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยน่าจะ moon นะครับซึ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันกับชิบะมันก็ moon อยู่ สองสาม วันแล้วมันก็ dump ลงมาเพื่อนๆก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเหรียญเปเป้ตอนนี้ก็เริ่มโดน dump แล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นการ sell on fact หรือไม่นะครับแต่ก็หลายคนที่ติดตามกันมาก็น่าที่จะ ได้รับคำเตือนนี้กันไปแล้วนั่นแหละก็ถือว่าค่อนข้างเป็นห่วงนะเพราะว่าหลายๆคนก็แบบอยากจะรวยเร็วนะเพื่อนๆนะก็ซัดเต็มข้อกับเหรียญมีมแต่ก็อย่างที่เตือนไปนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะขึ้นแรงและมันก็สามารถที่จะลงแรงจนเหลือศูนย์หรือว่ามันลงเป็นแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ยังไงอย่าเงินร้อนมาลงทุนนะครับอันนี้ผมเตือนด้วยความเป็นห่วงนะเพราะว่าโอเคมันอาจจะขึ้นแรงก็ได้นะผมอาจที่จะไปขัดลาภเพื่อนๆก็ได้แต่ผมคิดว่าผมอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็เห็นแบบนี้มาค่อนข้างเยอะคือมันพัมคือถ้าพัมถ้าทำกำไรได้ผมก็เท take profit ไปเลยนะคืออย่าไปเสียดายกำไรนะเพื่อนๆได้กำไรคือโอเคเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปขายจุดสูงสุดอยู่แล้วเกมนี้ได้กำไรก็ happy นะครับเพื่อนๆนะก็ถือว่าได้กำไรเป็นใช้ได้นะได้กำไรเป็นใช้ได้โดยเฉพาะเหรียญมีม ได้กำไรเป็นใช้ได้อันนี้ก็แจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่เนี่ยพอ list เข้าไปใน Binance ได้วันหนึ่งราคาร่วงยับกันมาในขณะนี้เพราะว่าตอนนี้ก็โอเคแหละ list ใน Binance มีเรื่องดีถูกต้องไหมแต่ Exchange ต่างๆก็มีในเรื่องของตัว perpetual contract หรือว่าการเทรดที่เป็น short ได้แล้วในณขณะนี้นะครับก็สามารถทำกำไรจากขาลงสำหรับเหรียญมีมอย่างเปเป้ได้แล้วในตอนนี้ก็จะทำให้ราคามันค่อนข้างจะสวิงมากแล้วเพราะว่าทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงได้แล้วในณขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นห่วงเพื่อนๆชาว Crypto Dog ทุกท่านนะครับรวมถึงสิ่งที่ได้ประโยชน์จากเหรียญมีมที่กำลังคึกคักกำลังพัมขึ้นมาในณขณะนี้คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของตัว gas spend ของ Ethereum นะครับถ้าเราดูนะ ตั้งแต่มีมาเนี่ย ทำให้เหรียญ eth burn ไปกว่า ห้าพัน eth เพื่อนๆหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆสักสามร้อยล้านบาทนะครับสามร้อยล้านบาทนะถือว่าเป็นการ burn eth ที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีความคึกคักกับเหรียญมีมในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าเหรียญมีมในรอบนี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อราคา eth เองหรือราคา Bitcoin เองเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ก็มีความรุ้นในเรื่องของ บี อาร์ ซี ยี่สิบ เหมือนกันว่าจะมีความคึกคักหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันเพราะว่ามีเหรียญค่อนข้างเยอะนะปาเข้าไปถ้าเราดูอย่างที่เห็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเพื่อนๆก็ถือว่ามาเร็วแรงๆจริงๆนะครับในขณะนี้สำหรับในเรื่องของตัวเหรียญบน Bitcoin เพราะว่าเพิ่งที่จะมีความคึกคักกันมาได้สักเดือนหนึ่งนะถือว่าเร็วมากๆนะครับหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบเริ่มมากๆนะต้องรอดูว่าจะเกิดหรือไม่หลังจากนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะชอบเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบในช่วงวันอาทิตย์วันนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog กันในช่วงนี้กันหน่อยนะครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ